สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ พบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ กับครูเอิญค่ะ ประภัสราจันชนะเหมือนเคยค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องที่2นะคะ ในเรื่องของสมบัติของวัสดุนั่นเองค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนเราได้เรียนในเรื่องของความหมายการดูดซับน้ำของวัสดุไปแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะบอกคุณครูได้ใช่ไหมคะว่าความหมายของการดูดซับน้ำวัสดุเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ การดูดซับน้ำของวัสดุนั้นหมายถึงการที่ปริมาณน้ำเนี่ยเข้าไปอะไรเอ่ย เข้าไปแทนที่ช่องว่างของเนื้อวัสดุนั่นเอง ทำให้วัสดุนั้นเป็นยังไงคะ สามารถที่จะดูดซับน้ำได้ อันนี้คือความรู้ก่อนที่เราได้เรียนในคลิป ที่1นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ค่ะนักเรียนเราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปกันค่ะ ในเรื่องของสมบัติของวัสดุค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะคุณครูถามนักเรียนก่อนเลย นักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนคิดว่าของเล่นและของใช้ที่บ้านของนักเรียนเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้าง ในเมื่อเราแยกได้แล้วใช่ไหมคะว่าวัสดุชนิดใดสามารถดูดซับน้ำได้ วัสดุใดบ้างที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้ ดังนั้นนักเรียนตอบได้ไหมคะว่าวัสดุที่อยู่ที่บ้านของนักเรียนอะไรบ้างที่ใช้ทำของเล่น อะไรบ้างที่เรานำไปทำของใช้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ มาถึงสไลด์นี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของสมบัติของวัสดุ ถามนักเรียนว่าสมบัติของวัสดุคืออะไรคะนักเรียน สมบัติของวัสดุคือลักษณะเฉพาะของวัสดุนั้นๆนะคะ อย่างเช่นแข็ง นิ่ม นะคะ สามารถหักงอได้บิดงอได้นะคะ เปียกน้ำได้ ดูดซับน้ำได้หรือไม่สามารถดูดซับน้ำได้ นั่นคือสมบัติของวัสดุนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปศึกษาสมบัติของวัสดุแล้วศึกษายังไงคะคุณครู ศึกษาจากการสังเกตค่ะนักเรียน สังเกตเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะมาทำการสังเกตกันใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูจึงสร้างตารางนี้ขึ้นมาค่ะนักเรียน ตารางบันทึกผลนะคะ การสังเกตนั่นเอง สังเกตอะไร สังเกตสมบัติของวัสดุ ซึ่งวัสดุนะคะจะอยู่ในช่องแรกนะคะ ช่องแรกที่คุณครู ใส่ลงไปนะคะก็จะมีวัสดุอะไรบ้างคะมีไม้ค่ะนักเรียนมีเหล็กค่ะนักเรียนมีกระดาษนะคะแล้วก็มีพลาสติกรวมไปถึงผ้าแล้วก็ยางนะคะเหล่านี้นะคะก็คือวัสดุที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสังเกตแล้วก็บันทึกไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะโดยที่สมบัติของวัสดุนะคะที่คุณครูนำมานะคะ ใส่ในตารางนะคะสมบัติของวัสดุก็คือ 1. มีความแข็งแรงทนทานไหมเป็นสนิมไหมนะคะนำความร้อนหรือเปล่านำไฟฟ้าหรือสามารถที่จะดูดซับน้ำได้หรือไม่นะคะอันนี้คือสมบัติของวัสดุคร่าวๆนะคะถามว่ามีแค่นี้เหรอคะคุณครูสมบัติของวัสดุไม่นะคะไม่ได้มีแค่นี้นะคะสมบัติของวัสดุอาจจะแตกต่างกันออกไปตามวัสดุนั้นๆนะคะโดยที่วันนี้เราจะมาสังเกตวัสดุไปพร้อมๆกันนะคะว่าวัสดุชิ้นนั้นเป็นไปตามที่ เรากำหนดตารางไว้หรือไม่นะคะถ้าเป็นไปตามจะใช้เครื่องหมายถูกแต่ถ้าไม่จะใช้เครื่องหมายผิดนะคะ ทีนี้เรามาดูวัสดุชิ้นแรกค่ะวัสดุชิ้นแรกของเรานะคะก็คือไม้ค่ะไม้มีความแข็งแรงทนทานไหมคะลูก ไม้มีความแข็งแรงทนทานนะคะทนทานมากนะคะเป็นสนิมไหมคะ ไม้ไม่เป็นสนิมนะคะนำความร้อนหรือไม่ ไม้ไม่สามารถที่จะนำความร้อนได้นะคะนักเรียน รวมไปถึงการนำไฟฟ้าไม้ก็ไม่สามารถที่จะนำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะไม้ดูดซับน้ำได้หรือไม่คะ ไม้ไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะต่อไปค่ะวัสดุชิ้นที่2นะคะก็คือเหล็กค่ะนักเรียน เหล็กนะคะสมบัติชิ้นแรกนะคะสมบัติอันแรกของเขานะคะเหล็กมีความแข็งแรงทนทานไหมคะเสียงดังฟังชัดเจนถ้าอยู่ในห้องต้องตอบว่ามีความแข็งแรงทนทานนะคะแล้วเหล็กนะคะเป็นสนิมหรือไม่เป็นแน่นอนค่ะคุณครูเพราะหนูเคยเห็นเหล็กขึ้นสนิมนะคะ ต่อไปเหล็กนำความร้อนไหมคะนักเรียน แน่นอนค่ะเหล็กนำความร้อนนะคะต่อไปเหล็กนำไฟฟ้าไหมนำไฟฟ้าค่ะคุณครูต่อไปค่ะเหล็กดูดซับน้ำไหมคะไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะอันนี้คือสมบัติของเหล็กนั่นเองค่ะต่อไปค่ะสมบัติของกระดาษกันบ้างซึ่งเราทำการทดลองไปแล้วนะคะแน่นอนสิ่งแรกค่ะกระดาษมีความแข็งแรงทนทานไหมคะ ไม่นะคะกระดาษไม่มีความแข็งแรงทนทานนะคะสามารถฉีกขาดได้เนาะต่อไปค่ะกระดาษเป็นสนิมไหมลูก ไม่เป็นสนิมค่ะถูกต้องนะคะกระดาษไม่เป็นสนิมนะคะรวมไปถึงกระดาษไม่สามารถที่จะนำความร้อนได้นะคะ แล้วไม่สามารถที่จะนำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน แต่กระดาษจากการทดลองเรา กระดาษนั้นสามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ ต่อไปวัสดุชิ้นต่อไปก็คือพลาสติกค่ะ พลาสติกเช่นเดียวกันเราทำการทดลองมาแล้วนะคะ พลาสติกมีความแข็งแรงไหมคะ มีความแข็งแรงไหม ถ้าอยู่ในห้องคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องตอบว่าแข็งแรง ถามที่จริงตอบแบบนั้นผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะคะ เพราะ วัสดุหลายสิ่งหลายๆอย่างก็ทำมาจากพลาสติกนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ค่อยมีความแข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยมีความแข็งแรงเนื่องจากว่ามันแตกได้หักได้นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องกากบาทไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ พลาสติกขึ้นสนิมไหมคะลูก พลาสติกไม่สามารถที่จะขึ้นสนิมได้นะคะ นำความร้อนไหม ไม่นำความร้อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นำไฟฟ้าไหม ไม่สามารถที่จะนำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ ดูดซับน้ำได้หรือไม่ ตอบเสียงดังฟังชัดเจน ไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ มาถึงวัสดุชิ้นต่อมานั่นก็คือผ้านะคะ ผ้านะคะเป็นสิ่งที่คุณเคยพบเจอในชีวิตประจำวัน ใช้ทุกวัน สวมใส่ทุกวันนะคะ ตอบได้ค่ะว่าผ้ามีความแข็งแรงหรือไม่ ไม่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ต่อไปค่ะ ผ้าเป็นสนิมไหม ไม่เป็นสนิมค่ะ ต่อไปนะคะ นำความร้อนหรือไม่คะนักเรียน ไม่สามารถนำความร้อนได้นะคะ รวมไปถึงไม่สามารถนำไฟฟ้า แต่ผ้าสามารถที่จะดูดซับ น้ำได้นั่นเอง เยี่ยมมากๆ โอ้ถ้าอยู่ในห้องนี้คุณครูอยากจะปรบมือให้นักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาถึงวัสดุชิ้นสุดท้ายที่นำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ นั่นก็คือยางนะคะนักเรียน ยางมีความแข็งแรงทนทานไหมเอ่ย ไม่มีความแข็งแรงทนทาน เนื่องจากเขาอะไรคะ มีการหักงอ บิดงอได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสนิมไหมคะ ไม่เป็นสนิมนะคะ ต่อมานำความร้อนไหมเอ่ย ไม่นำความร้อนนะคะ และสุดท้ายค่ะและสิ่งต่อมานั่นก็คือนำไฟฟ้าไหม ไม่นำไฟฟ้า และสุดท้ายนั่นก็คือไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้ นะคะ อันนี้คือตารางบันทึกผลการสังเกต สังเกตอะไร สังเกตสมบัติของวัสดุที่เราได้ศึกษาในวันนี้นะคะ ดังนั้นสรุปได้ไหมว่า สมบัติของวัสดุคืออะไรนะ คือลักษณะเฉพาะของวัสดุนั้นๆนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากการสังเกตนั่นเองนะคะ โอเคนะคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ทำการบันทึกนะคะบันทึกอะไรบันทึกการสังเกตนะคะเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุไปแล้วนะคะทำให้เราทราบว่าการที่เราจะเลือกวัสดุหนึ่งชนิดเนี่ยมาทำเป็นวัตถุนะคะ ก็จะต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุชนิดนั้นๆด้วยนะคะทีนี้คุณครูจะถามนักเรียนค่ะนักเรียน ถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะพบวัสดุชนิดใดบ้างในชีวิตประจำวันของนักเรียน คุณครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้ทุกคนนะคะ พบอะไรได้บ้างตัวอย่างคำตอบนะคะนักเรียนอย่างเช่นไม้พบเจอได้ที่ไหนได้จากโต๊ะนะคะชั้นวางของตู้เตียงอย่างนี้เป็นต้นนะคะเหล็กมาจากไหนเตียงบางเตียงเหล็กนะคะเตียงทำมาจากเหล็กก็มีนะคะ ทำมาจากอะไรอีก หลายๆสิ่งในชีวิตประจำวันที่ทำมาจากเหล็กนะคะกระดาษนะคะก็เป็นทำก้อนหนังสือของเรานะคะพลาสติกค่ะหลายอย่างเลยนะคะผ้าแล้วก็ยางอันนี้คือสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันวัสดุหลักๆเลยที่พบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ2นะคะคุณครูจะถามนักเรียนว่าเพราะเหตุใดนะคะวัตถุในบ้านของนักเรียนเองเนี่ยจึงต้องทำมาจากวัสดุต่างชนิดกันอย่างที่คุณครูเกริ่นในสไลด์นี้นะคะ คืออะไรเอ่ย คือการที่เราจะเลือกทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเลือกทำวัตถุ อะไรสักอย่างจะต้องอะไรคะคำนึงถึงสมบัตินะคะสมบัติว่าเขามีความเหมาะสมที่จะนำมาทำเป็นวัตถุชิ้นนั้นหรือไม่อย่างเช่นเราจะทำโต๊ะ นะคะเราจะทำโต๊ะ เราจะเลือกใช้กระดาษมาทำโต๊ะได้ไหมล่ะ ไม่ได้เพราะว่ากระดาษไม่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ เราจะเลือกเอามาทำเราจะต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุชิ้นนั้นๆด้วยนะคะ วัสดุที่ นำมาทำเป็นวัตถุนะคะก็จะมีหลายชนิดด้วยกันอย่างที่เรารู้ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะอย่างเช่นไม้เหล็กกระดาษพลาสติกผ้ารวมไปถึงยางนะคะซึ่งวัสดุที่คุณครูพูดมาเหล่านี้เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติหรือสมบัติที่มันแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำมาทำเป็นวัตถุอะไรอย่างเช่นนี้ค่ะ โต๊ะนะคะโต๊ะทำมาจากไม้เนื่องจากไม้มีความอะไรคะมีความแข็งแรงทนทานใช่ไหมคะเสื้อค่ะนักเรียนเสื้อทำมาจากผ้าซึ่งเนื่องจากผ้านะคะสามารถขึ้นรูปได้นะคะเบาสบายเวลาสวมใส่นะคะ และค่ะแก้วค่ะแก้วทำมาจากพลาสติกนะคะเพราะว่าแก้วตัวนี้เป็นของเล่นนะคะแก้วตัวนี้ทำมาจากพลาสติกนะคะต่อไปค่ะนักเรียนนั่นก็คือจุกนมนะคะจุกนมทำมาจากยางนั่นเองนะคะซึ่งการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะต่างหูค่ะนักเรียนต่างหูนี่ทำมาจากอะไรเอ่ยโลหะค่ะ ซึ่งที่คุณครูพูดออกมานะคะเป็นตัวอย่างนะคะทำให้นักเรียนได้เห็นภาพนะคะว่าวัสดุที่นำมาทำ วัตถุนั้นจะต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุนะคะว่าเรานำไปทำแล้วนะคะ วัตถุนั้นเหมาะสม ที่จะนำวัสดุนั้นมาทำหรือไม่นั่นเองนะคะ เราเดินทางมาถึงสไลด์สุดท้ายกันนะคะก็คือสรุปและนะคะสมบัติของวัสดุที่เราได้เรียนในวันนี้นี่หมายถึงอะไร สมบัติของวัสดุนั่นก็คือลักษณะเฉพาะของวัสดุนั้นๆนะคะอย่างเช่นมีความแข็งแรง มีการยืดหดได้น้ำซึมผ่านได้หรือดูดซับน้ำได้ นะคะซึ่ง ตัวอย่างที่คุณครูยกมาในตารางนะคะเกิดจากอะไรคะเกิดจากการสังเกตไม่ว่าจะเป็นไม้ไม้มีความแข็งแรงทนทานไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะเหล็กก็มีความแข็งแรงทนทานไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้แต่นำไฟฟ้าได้นะคะกระดาษเป็นยังไงคะสังเกตได้ด้วยตาไม่มีความแข็งแรงค่ะคุณครูเป็นยังไงคะดูดซับน้ำได้ไหมดูดซับน้ำได้นะคะเราทำการทดลองมาแล้วนะคะ รวมไปถึงพลาสติก ไม่สามารถที่จะอะไรคะไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานน้อยนะคะหรือไม่ค่อยแข็งแรงนะคะสามารถขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะคะเพราะว่ามีความอะไรคะมีความยืดหยุ่นนะคะถ้าโดนความร้อนนะคะต่อไปค่ะผ้ามีลักษณะเป็นยังไงคะนุ่มนิ่มนะคะแต่แล้วแต่ลักษณะ ชนิดของ เส้นใยที่นำมาถักทอนะคะบางชนิดก็ขรุขระนะคะ ก็สามารถที่จะอะไรคะดูดซับน้ำได้นะคะรวมไปถึงสุดท้ายค่ะยางสมบัติของยางคืออะไรคะมีความยืดหยุ่นได้นะคะไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้อันนี้คือความรู้ที่เราได้จาก คลิปวิดีโอนี้นะคะสมบัติของวัสดุนั่นเองนะคะจำให้ขึ้นใจค่ะสมบัติของวัสดุคือลักษณะเฉพาะของวัสดุนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะนักเรียนขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจชมนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจชมและเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ